วัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์แน่นอนว่าสองสาวไทยของเราล่าสุดที่บินไปตุรกีก็คือเพียวกับบุ๋มบิ๋มนะครับเมื่อวานเราก็ได้เห็นภาพบรรยากาศของเพียวกับบุ๋มบิ๋มที่ได้ขึ้นเครื่องพร้อมกันในประเทศไทยไปแล้ว ซึ่งล่าสุดเมื่อประมาณ 8 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เพียวและบุ๋มบิ๋มหัวเสาคนเก่งของทีมชาติไทยของเรา ก็เดินทางถึงประเทศตุรกีเรียบร้อยแล้วครับ แล้วทีมงานของซาริเย่ก็ได้ไปต้อนรับเรียบร้อยแล้วครับสองสาวก็ได้ชูป้ายที่เขียนชื่อสโมสรซาริเย่แบบเต็มๆนะครับ แล้ว IG Story ของซาริเย่ก็มีการถ่ายสาวไทยของเราลงด้วย แล้วก็เป็นการยินดีต้อนรับนะครับ โดย IG ของซาริเย่เขียนแคปชั่นว่า ยินดีต้อนรับกลับสู่บ้านซาริเย่นะครับ ก็เป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วอบอุ่นใจจริงๆครับ สาวไทยของเราก็ได้การต้อนรับเป็นอย่างดีอยู่แล้วครับ จากทีมงานของซาริเย่เมื่อลงเครื่องถึงเขาก็ไปต้อนรับทันทีนะครับ น่ารักมากๆเลยครับ เราก็เตรียมรอเชียร์เพียวกับบุ๋มบิ๋มกันต่อนะครับ ในลีกตุรกีครับ